สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับเช้านี้ที่อ่างขางกันอีกแล้วนะครับ สวัสดีครับอิคคิวซัง
สวัสดีครับ
วันนี้อิคคิวซังพามาอัปเดตลานกางเต็นท์
ม่อนสน
ม่อนสนดอยอ่างขางนั่นเองครับผม
พ่อครับ นี่ของแนะนำคือ
อ๋อใช่ครับ
รถ
ช่วงนี้นะฮะร้านค้าร้านอาหารยังไม่เปิด
พ่อครับแต่
แต่ร้านกาแฟเปิดแล้วนะฮะของอุทยานฝั่งนู้น
พ่อครับ
ครับ
มีรถขายกับข้าวด้วย
ใช่มีรถช่วงนี้ร้านอาหารยังไม่เปิดนะนี่ฮะฝั่งนี้ยังไม่มีร้านค้าร้านอาหารให้บริการเลยนะฮะเพราะว่าเพราะว่าร้านอาหารจะมีแค่ฝั่งนี้เท่านั้นจุดอื่นไม่มีแล้วน้องคิวซังเนาะ
อะไรเปิดเลยครับ
เรามาดูจะมารอดูกันว่า
นี่มีนี่อันนี้ที่มีขายแทน
อ่าถ้าช่วงนี้มาเที่ยวดอยอ่างขางมากางเต็นท์มาแคมปิ้งก็ให้มาใช้บริการรถคันนี้รถคันนี้จะมาจอดช่วงเวลา ประมาณนี่ แป๊บหนึ่งนี่ฮะสี่โมงกว่าๆแบบนี้นั่นเองนะฮะ
พ่อครับ
ครับ
ที่มีจอดอยู่ที่ ที่ห้องหน้าโครงการ
อ่ามีสองคันคันแรกก็จะวิ่งตระเวนขายมาจนถึงจุดนี้อีกคันหนึ่งก็จะจอดอยู่หน้าสถานีเกษตรหลวงอ่างขางเนาะใครไม่ได้เตรียมอะไรมาก็สามารถมาใช้บริการรถคันนี้ได้
ครับ อันนี้ซื้อ
มีทุกอย่าง หมูเห็ดเป็ดไก่
ปลา
ปลาผักสด
มีหมดครับ
อุปกรณ์เอาทำหมูกระทงหมูกระทะมีหมดเลยเนาะคิวซังเนาะ
ครับถ้าเป็นหน้าหนาวคือ อันรถคันเนี้ยจริง
ใช่ พร้อมเลยอยากกินอะไรมีหมดในรถเนาะคิวซังเนาะทำกินเองได้ด้วยนะฮะจุดนี้
พร้อมเลยครับ ครับ พ่อครับ เดี๋ยวเราไปข้างล่างดู
อ่ะไปข้างล่างกันกว่า วันนี้นะครับก็จะมีพี่ๆนะฮะสายแคมปิ้งมา ใช้บริการกันพอสมควรแล้วเนาะคิวซังเนาะ
ครับ
นี่มาจากหลายที่เลยจากกรุงเทพก็มีเชียงรายก็มีเชียงใหม่ก็มีนะ ดูบรรยากาศดีๆนะฮะใครมาถึงก็ให้ไปติดต่อนะฮะ walk in ตรงจุดเคาน์เตอร์ฝั่งนู้นได้เลยเนาะคิวซังเนาะ
ครับพ่อ
ก็
เราไปดูองศากันนะตัวนี้
อ่ะไปดูอัตราค่า
แต่
บริการใช่ไหมไป
ครับ
พาไปอัปเดตข้างในว่าอัตราค่าบริการเป็นยังไงเนาะคิวซังเนาะ
ครับ
นะเปิดคลิปกันยาวๆเลยพากันเดินดู ว่าอัตราค่าบริการเป็นยังไงนะฮะตอนนี้อุณหภูมิเท่าไหร่เดี๋ยวพาไปดูด้วยนะ
ครับ
อย่างเย็นเลยท่านผู้ชม
มีหมอกลงด้วย
ใช่ นี่มาดูอัตราค่า บริการนะครับกิจกรรมพักแรมของ พื้นที่อุทยานนะฮะ อ่ามาดูกัน เข้าไปด้านในอ๋อกำลังมีเจ้าหน้าที่ติดต่ออ่ะ อันนี้ก็จะเป็นอัตราค่าบริการ ถ้ากางเต็นท์อย่างเดียวก็จะอยู่ที่ สามสิบบาทนะอยู่เนาะครับ
พ่อครับ ผู้ถ้าต่างชาติเหรอครับ
ใช่นี่มีอัตราพื้นที่กางเต็นท์สามสิบบาทนะฮะแล้วก็เต็นท์ราคาเต็นท์เนาะนอนได้
เต็นท์ สองร้อย
สองถึงสามท่านราคาสองร้อยยี่สิบห้าบาท
แล้วก็
หมอน
หมอน
สิบบาทแผ่นรองนอน
สิบบาท ยี่สิบบาท
ถุงนอน
สามสิบบาท
ผ้าห่ม
แปดสิบบาท
ถูกต้องครับ แล้วก็อันนี้เป็นอัตราค่าบริการเข้าพักเนาะ
อันนี้ผู้ใหญ่ของไทย
เข้าพื้นที่ของอุทยาน
เพราะอะไรนะ ผู้ใหญ่หกสิบเด็กสามสิบ
อ่า
ถ้าต่างชาติก็สามร้อย
เด็กเท่าไหร่
เด็กประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนั่นเองเนาะ
ครับ
ยานพาหนะที่นี่ไม่มีค่าเข้านะครับ เป็นรถเนี่ยไม่ได้เสียเนาะเจ้าเนาะ
ครับ
นะ แต่ว่าถ้าเป็นรถแคมปิ้งแบบนี้ที่จอดอยู่ก็จะมีค่าบริการเต็นราคาก็อยู่ที่สองร้อยบาท
พ่อครับ รถถ้าเป็นแบบรถบัสนี่สองร้อยบาทใช่ไหม
อ่าใช่ แต่บนดอยมาไม่มีแน่นอน เป็นอัตราราคาเดียวทั้งประเทศนะ
อันนี้
ที่สำคัญนี่ฮะ ผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปแสดงบัตรประจำตัวต่อเจ้าหน้าที่เข้าฟรีนะที่สั่งเนาะ
เข้าฟรี
ใช่ แล้วก็ข้อห่วงห้ามของพื้นที่อุทยานก็คือ นี่ตามป้ายเลยเนาะ
ห้ามบินโดรน
สำคัญสุดก็คือนี่ การบินโดรนนั่นเอง
คือเขา
ช่วงนี้ยังไม่
ไม่แนะนำ
ใช่ครับ
เพราะเขา
ครับ
มีรถกางเต็นท์แค่
ใช่ครับรถหลังคา
หลังคา สองร้อย
ราคาอยู่ที่สองร้อยบาท รถลากจูงก็สามร้อย รถลากจูงก็จะน้อยหน่อยเนาะ
รถลากจูงเป็นไหมครับ
รถบ้าน รถบ้านถ้าเป็นลากจูงเนี่ย ก็คือรถ รถหลังคากับรถ แคมเปอร์แวน ถ้านอนในรถก็จะอยู่ที่ราคาประมาณสองร้อยบาทนั่นเอง
รถบ้านไม่ลากจูง
เนาะ ไป ยูซัง เราพาไปชมบรรยากาศด้านล่างกันดีกว่า
ครับ
ไปครับ
ไปครับ
เดินมาชมบรรยากาศกันดีกว่า หลังจากที่เราติดต่อลงทะเบียนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
พ่อครับ
เราก็จะต้องเดินลงมาตรงลานกลางเต็นท์เนาะยูซังเนาะ
พ่อครับ ตรงนี้คือถ่ายรูปคือสวยครับ
ใช่ ถ่ายรูปคือสวยเลยเนาะ มุมสวยๆล่ะ
ครับ
แล้วก็จุดนี้จะเป็นจุด อ่า ร้านค้าร้านอาหารนะครับณ
พ่อครับ
วันนี้ยังไม่มีร้านอาหารเปิดให้บริการเนาะ ดังนั้นให้ท่านเตรียมมาเอง
ครับ
หรือถ้าไม่เตรียมมาก็สามารถที่จะเดินทางไปทำ
พบ
เออ ไป ไปหาร้านอาหารที่ด้านหน้าทางเข้าสถานีเกษตรหลวงอ่างขางได้
มีถ้าให้ถ้าเราให้แนะนำคือร้านถิงถิง
ถูกต้องครับ ร้านถิงๆเลยนะครับ
โภชนา
วันนี้วันที่เท่าไหร่ที่เรามาอัปเดตนี้กันซัง
สิบ เจ็ดครับ
สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั่นเองเนาะคิวซังเนาะ
ครับ
นี่ฮะก็จะมีพี่ๆสายแคมปิ้งกันก็ต้องออกแรงกันหน่อยนะ เพราะว่าเส้นทางมันไม่ได้เป็นทางราบเนาะ
แบบ เรียบนะครับไม่ใช่ฮะพร้อมหนุนเครื่องนอน
ใช่ อ่า เวลามาถึงปุ๊บเราก็จะต้องมาติดต่อจุดนี้ เพื่อที่จะถ้าเช่าเต็นท์เนาะคิวซังเนาะถ้าเช่าเต็นท์สามารถที่จะมา
ครับ
อ่า ติดต่อตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะเลือกเต็นท์ที่เราต้องการได้นะ
ครับ
เขาก็จะถามว่าจะเอาเต็นท์ไหนอย่างเงี้ยเนาะ
ครับ
มุมไหนเขา แล้วเราเดี๋ยวจะพาไปดูเต็นท์ ซึ่งตอนนี้เต็นท์กางไว้รอแล้ว
เดี๋ยวเราไปพาไปดูข้างในด้วย
อ่าเดี๋ยวเราพาไปดูข้างในด้วย จุดนี้ก็จะมี อ่า ของให้บริการก็จะมีผ้าปูรองนอน
พ่อครับ
ผ้าห่มแบบนี้ท่านผู้ชมนี่ผ้าห่มแบบนี้เลยหนาๆแบบนี้เลย
หมอน พ่อครับ หมอนก็จะเป็นสีเขียว
หมอนอุทยาน ถุงนอนนะ อันนี้ผ้าห่มถุงนอน
พ่อครับ
อืม ถุงนอน
อันนั้นเหมือนเหมือนของทหารเลย
เออ ใช่ ใช้สีเดียวกันเนาะ คิวซังเนาะ
ครับ
เนี่ยอุปกรณ์ถุงนอน ถุงนอนก็เป็นถุงนอนแบบใหญ่เลย
พ่อครับนี่
อ๋อ อันนี้จะเป็นอุปกรณ์ accessory เพิ่มคิวซัง เวลาจุดรับเครื่องนอนหกโมง เอ่อหกโมงเช้าถึงสองทุ่มเลยนะ
นี่
ฮะ
มีตรงนี้พอดีเลย
อ่าอุณหภูมิใช่ไหม
เช้า
อ่ะเรามาดูกันอุณหภูมิตอนนี้กี่องศาท่านผู้ชม ตอนนี้อ่าฝั่งขวามือนี่จะเป็นอ่าอะไรอะองศาป่ะอ่ะใช่
องศา
ใช่ครับ องศาเซลเซียสนะ
ถ้าเป็นฝั่งซ้ายเหรอ
ตอนนี้อยู่ที่นี่ดูฝั่งนี้ อันนี้ถ้าไหลขึ้นไปจะติดลบ อันนี้ถ้าดูจากข้างบนมา มันก็จะอยู่ที่อ่ามันไม่ได้บอกว่าอันไหนเป็นองศาอันไหนเป็นเซลเซียสแต่ที่แน่ๆตอนนี้น่าจะอยู่ที่เนี่ยฝั่งนี้ถูกต้องละ ยี่สิบเอ็ด องศาท่านผู้ชม ฝั่งด้านซ้ายมือของเราเนี่ย ยี่สิบเอ็ด องศา
เขา
อ่ะไป
เดี๋ยวเราไปชม คือเราไปชมเต็นท์อุทยานกัน
อ่าจะพาไปชมเต็นท์อุทยานกันเนาะยูซังเนาะอ่าเดินฝั่งนี้พาชมบ้านก่อนนี่บ้านจะอยู่ตรงนี้นะท่านผู้ชม
พ่อครับ บ้าน บ้านหลังนี้นอนประมาณได้สี่คน
สี่คนเนาะ
ครับ
ไม่รับจองออนไลน์เนาะ
ครับ
ไม่รับจองออนไลน์สามารถ walk in ได้อย่างเดียวเลย
ราคาเท่าไหร่ครับ
ราคาเท่าไหร่วันธรรมดาราคาอยู่ที่ สองพัน บาท ถ้าวันหยุดวันหยุดแล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์อยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทเนาะยูซังเนาะ
สองพันห้าร้อยบาท
ใช่ครับส่วนห้องพักที่อยู่ฝั่งด้านโน้นใต้อาคารจุดลงทะเบียนจะอยู่ที่ สามพัน แล้วก็ สามพันห้าร้อย บาท
พ่อครับถ้าเป็นเต็นท์โดมก็สองพันใช่ไหมครับ
ครับ อ่าเต็นท์โดมราคา สองพัน บาทนั่นเองนะครับ ซึ่งมีอยู่แค่สองหลังเนาะยูซังเนาะ
ครับ
นี่เตรียมมาเองเลยช่วงนี้ไม่มีร้านค้าร้านอาหารนะสามารถทำได้นะครับ เพราะว่าคนยังไม่เยอะเนาะ
ตัดหญ้าไปเรื่อยไป
นี่ ใช่ตัดหญ้าเรียบร้อยลงเต็นท์ให้
เต็มเลย
พร้อมเลย พร้อมที่จะมาพักแรมได้เลยเนาะยูซังเนาะ
แคมปิ้งก็ได้ครับ
ใช่แคมปิ้งก็ได้
เพราะแต่ไม่แนะนำให้กินหมูกระทะตรงนี้
ทำไม
กินได้เหรอ
กินได้
แล้วหมูจุ่มอะกินได้
หมูจุ่มก็ได้ เน้นแบบจุ่มๆเอา นี่ถ้าเป็นเต็นท์นะท่านผู้ชมเลือกได้เลยว่าท่านผู้ชมจะเอาเต็นท์แบบลายพรางหรือว่าเต็นท์แบบนี้มีให้เลือกหลายแบบเลย
พ่อครับ พ่อ ถ้าถ้าเต็นท์แบบนี้คือนอนได้แบบสบาย
ใช่เนี่ยถ้าเต็นท์แบบนี้ก็จะหลังใหญ่หน่อยแต่ถ้าเต็นท์แถวข้างบนนี่ก็จะหลังเล็กหน่อย
พ่อครับ
แต่เวลาจองออนไลน์นะไม่สามารถที่จะเลือกได้นะ
เดี๋ยวเราไปเต็นท์ไหนดี
อ่าเต็นท์ไหนดีพาดูเต็นท์หลัง size mini ก่อน
เล็ก เดี๋ยวเราไปเต็นท์ใหญ่
อ่าเต็นท์นี้ก่อนนี่ซังน่าจะไม่มีใครอยู่ข้างในนะเนาะอ่ะลองเปิดดูหลังนี้น่าจะไม่มีซัง
ไม่มี
อ่าไม่มีเปิด <laughs> เปิดดูเลย
โอเคไม่มีพอดีเลยครับ
ไม่มีใครใช่ไหมอ่ายูซังเปิดเต็นท์นี้ระบุว่านอนได้สามท่านนะดูจากสัญลักษณ์ด้านข้าง
อันนี้คือถ้าเราถ่ายรูปออกมานี่คือสวย
โอ้ใช่เพราะว่าข้างในเนี่ยเปิดเต็นท์ออกมาแล้วเจอวิวสวยๆได้เลยนะยูซังเนาะ
ครับ
นี่กลางเรียบร้อยนี่ฮะข้างในก็จะ
มันข้างในก็ตีนอนไม่ได้
อ่านอนได้สามคนพอดีเลยหนึ่งสองสามหลังใหญ่มากแต่ถ้าไม่อยากอึดอัดก็
นู่น
ใช่หลังใหญ่ไปเลย
เดี๋ยวเราไปหารังใหญ่
อ่ะไปรูดซิปคืนฮะ เก็บคืนไม่งั้นน้ำจะเข้าท่านผู้ชม
น้ำเข้าได้ง่าย
ใช่ นี่ต้องเก็บคืนให้พี่เจ้าหน้าที่เขาก่อนอ่ะเราไปดูหลังต่อไป
หลังต่อไปก็จะสวยหน่อย
อ่า หลังต่อไปก็จะหลังใหญ่หลังคาสูงหน่อยหลังนั้นก็จะหลังคาเตี้ยหน่อยนั่นเองฮะ
ใครใครอยากนอนแบบ เต็นท์ แบบเตี้ยๆก็นอนได้
ข้างบนอ่ะไปทางฝั่งซ้ายก่อนเดี๋ยวค่อยไปหลังนั้นเพราะมันมีแค่สองหลังเอง หลังนี้อ่ะอันนี้ก็
ใช่
เหมือนกันนี่ด้านข้างก็
มีใครอยู่ไหม
บอกว่านอนได้สามท่านนะฮะสามขีด แต่ว่าหลังคาจะสูงหน่อย
นะคะ
มีไหมไม่น่าจะมีมั้งลองลองเปิด แอบแอบดูหน่อย
ทำไมเหมือนตรงนี้
อ่ะลองเปิดซิปเลย
อ่ะ
ซิปน่าจะอยู่ด้านล่างไหม
เนี่ย
ใช่ไหม อ่าเลื่อน มีไหม
ไม่มี
ฮะ
ไม่มี
ไม่มีใช่ไหมโอเค
พอดีแล้ว
พอดีเลยนี่พร้อมให้อิคคิวซังรีวิวฮะ <laughs> จริงๆอิคคิวซังชอบเต็นท์นะเดี๋ยวพาอิคคิวซังนอนเต็นท์ที่อนามัย <laughs> นี่
เพราะ
ถ้าเต็นท์แบบนี้อิคคิวซังก็สามารถยืนได้แบบสบายเลยเนาะอิคคิวซังเนาะ
เพราะนี่มาดูข้างใน
นี่ดูข้างใน นี่ก็จะมี ช่องระบายอากาศแบบนี้เนี่ยนอนได้สามคนเหมือนกันแล้วก็ พื้นที่ก็จะกว้างขวางก่อนกว่า
เพราะ ก็จะมีถุงที่ใส่
ที่ใส่อุปกรณ์เล็กๆน้อยๆซ้ายและขวาน้องคิวซังเนาะอ่ะรูดเก็บคืน
เพราะ
อันนี้ถ้าออกจากเต็นท์มาเดี๋ยวจะชมบรรยากาศท่านผู้ชมการมานอนเต็นท์ที่นี่ เดี๋ยวลอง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 ปิดปิดเป๊บ อ่านี่ซังอยู่ข้างๆอ่าไม่ไม่ไม่ได้ จับเฉยๆ อ่าพอจับเสร็จอีคิวซังเดินออกมาทางขวาได้เลย สมมุติว่ารูดซิปออกมา <laughs> แถมแถมนี่ท่านผู้ชมจะเจอกับบรรยากาศแบบนี้แล้วก็ตอนเช้ามีทะเลหมอกด้วยนี่โอ้โหนอนดูหมอกอยู่ในเต็นท์ได้เลยเนาะคิวซังเนาะ
วิวสวยมาก ครับ
ไม่ต้องรีบตื่นแต่เช้าเพื่อจะมาดูพระอาทิตย์ขึ้นหรือว่าดูทะเลหมอกยามเช้าได้
พอตอนนี้พระอาทิตย์ขึ้นประมาณเจ็ดโมง
ประมาณหกโมงครับตอนนี้
ตอนนี้เหรอครับ
ใช่ เลื่อนมาหยิบมัน โอ้ก็จะมี สายแคมปิ้งมาแคมปิ้งกันเยอะเลยวันนี้ วันนี้เป็นวันศุกร์นะฮะวันหยุดด้วยฮะ
เพราะ ที่เราก็จะมี
ไปไปดูเต็นท์หลังนี้กันนี่อันนี้จะเป็นเต็นท์เต็นท์ที่เป็นแบบรุ่น เก่านะแต่ยังใช้งานได้ดี
ลูกชอบลูก
เพราะว่าเป็นรุ่นอุทยานนั่นเองนะครับซึ่งจะเป็นเต็นท์ที่ใหญ่มากนะ
นอนได้กี่คน
นอนได้ สามถึงห้า คนเลยทีเดียว
อันนี้
เต็นท์นี้ถ้าอยากอบอุ่นนะอยากนอนกันเยอะๆก็แนะนำหลังนี้เลยนี่ หลังใหญ่แบบนี้เลยนะนี่เกียวซังเข้าไปปุ๊บข้างในจะกว้างนะฮะ นี่ เต็นท์แบบสองประตูนะฮะเข้ามาด้านในก็จะกว้างแบบนี้ความกว้างก็พอๆกับเต็นท์หลังฝั่งนู้นเนาะเกียวซังเนาะ
ครับ ครับแต่
นี่ฮะจะโล่งกว่า
ตรงนี้จะสูงมาก
ใช่อันนี้ก็จะเป็น
มีที่
หลังคาก็จะมีช่องอากาศให้หายใจ
ระบาย
ระบายอากาศแต่พอมาอยู่ข้างในเต็นท์แล้วอุ่นน้อยเกียวซังเนาะ
อุ่นจริงครับ
นี่ พอเปิดเต็นท์ออกไปก็จะเจอกับบรรยากาศ
อืม
แหวกฮะ นี่ <laughs> บรรยากาศทะเลหมอกอยู่หน้าเต็นท์แบบนี้
นู่นพ่อทางนู้นมีหมอกด้วย
ฮะ เออหมอกยามเย็นมาอีกแล้วฝั่งนู้นเมื่อกี้ฝนตกไงอีเกียวซัง มันก็เลยมีหมอก นี่บรรยากาศจะประมาณนี้เนาะเกียวซังเนาะ
ครับ
ฮะเดี๋ยวเราขึ้นไปดู เอ่อมุม จอด รถอีกมุมหนึ่งสามารถ จอดรถแล้วก็นอนบนหลังคารถได้เลยก็คือจอดจุดจอด camper van นั่นเองเนาะเกียวซังเนาะ
ครับ
อยู่ด้านบนไปไปกันครับ
ไปครับ
เอ๊ะฝั่งนี้ตรงนี้จะเป็นจุด ให้บริการนักท่องเที่ยวเนาะเกียวซังเนาะ
ครับ
ลานตรงนั้นก็สามารถจอดนอนได้แต่มันจะไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่แต่ถ้าอยากจะเป็นรถนอนอยากจะได้แบบเรียบๆ
<coughs> พ่อครับ ตรงนี้ ถ้าเป็นตรงเนี้ยครับเมื่อสมัยตอนฟ้าพี่ฟ้าใสมาขายเขาก็จะมาขายเครื่องแบบนะ เครื่องที่หมวกอุ่นๆนะฮะ
อ๋อจะมีอุปกรณ์คลายหนาวใช่ไหม
ครับ
นี่ฮะจะเป็นรถนอนนะครับ camper van ก็มุมนี้ได้เลยเนาะเกียวซังเนาะแต่จะเดินไกลห้องน้ำนิดนึง
ครับ
แต่ก็ไม่ได้ไกลมากนะก็อยู่แค่ตัวอาคารหลังนี้เอง
เพราะตรงนี้ ตรงนี้ก็จะมีพี่ๆทหารบริการ
อ่า
ด้วย
ใช่ใช่นี่ฮะจะเป็นรถ รถนอนหรือว่ารถเต็นท์ก็จะใช้บริการจุดนี้กันเนาะเกียวซังเนาะ
ครับ
สามารถขับเข้ามาจอดตรงนี้ได้เลยนะฮะ
แล้วก็นอนแบบนี้ได้
ใช่แล้วก็นอน กินบรรยากาศวิวสวยๆแบบนี้ได้เลยเนาะเกียวซังเนาะ
ครับ
นี่ซึ่งสามารถมองเห็นวิวทะเลหมอกยามเช้า ได้เหมือนกันเลยนะฮะ บรรยากาศก็ดีดี มีโอกาสมาเที่ยวรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะเกียวซังเนาะ
คือมาสูตรอืม อะไรนะ
สูดโอโซน
ใช่
สูดอากาศดีๆที่นี่ดอยอ่างขางนั่นเองนะเกียวซังเนาะ
ครับ
นู่นกับบรรยากาศนู่นข้างล่าง
พร้อมข้างล่างเป็นเต็นท์โดม
ก็จะเป็น เต็นท์โดมอ่ะข้าม ข้ามข้าม เต็นท์โดมจะอยู่ฝั่งด้านนี้นะฮะแล้วก็ฝั่งนี้ก็กางเต็นท์ได้เหมือนกันนะ
เพราะ
ฮะ
เราสามารถเดินตรงนี้ลงไปได้
ใช่ครับเดินจากด้านข้างเลาะนี้แล้วก็เดินลงไปแบบนี้ได้ห้องน้ำจะอยู่ฝั่งนี้
ผู้สูง เพราะ
เดินตรงนี้ลงไปได้ห้องน้ำแล้วก็เดินขึ้นบันไดห้องน้ำจะอยู่ด้านล่างอาคารหลังนี้
เพราะครับ
ครับ
ผู้สูงถ้าอายุนี่เดินไม่ได้ครับ
โอ้ผู้สูงอายุก็จะลำบากหน่อย
ลำบากหน่อยนิดนึง
ดังนั้นนอนเต็นท์ไม่เหมาะกับผู้ที่มีอายุเยอะแล้วจะลำบากเรื่องห้องนอนห้องน้ำครับ
พ่อครับ ถ้าให้ดีก็มากางเต็นท์ตรงนี้แหละดีสุดครับ
อ่าใช่ใช่ วิวสวยบรรยากาศดีแล้วก็คนไม่ค่อยพลุกพล่านด้วยเนาะยูซังเนาะ
ครับ
เต็นท์โดมก็อยู่ด้านล่างฝั่ง ด้านโน้นเลยนะฮะ
มีน้ำใช้ฮะ
ถ้าใครที่จองเต็นท์โดมเนาะที่ซังเนาะ
ครับ
สามารถเอาเต็นท์ของตัวเองมากางข้างๆเต็นท์ตัวเองได้นะเพราะว่ามีจุดให้กางทั้งหน้าเต็นท์แล้วก็ข้างเต็นท์
พ่อครับ ถ้าเรากางเต็นท์ใกล้ๆเต็นท์โดมได้ไหมครับ
ได้ได้เอามาเองได้เลย
คือถ้า ถ้าทำถ้าอยาก อยากเข้าน้ำก็เข้าใกล้ๆอยู่ตรงนี้
อ่าใช่ก็เพราะว่าแต่ละเต็นท์ก็มีห้องน้ำส่วนตัวของใครของมันอยู่แล้วไงคิวซัง
ฮะ
ไม่ต้องเดินหาให้ยุ่งยากละราคาก็อยู่ที่
สองพัน
สองพัน บาทนั่นเองตลอด
ไม่รวมห้องน้ำ
รวมซี่ห้องน้ำของตัวเองไงไม่รวมได้ไงที่เราเห็นสีน้ำตาลนั่นคือห้องน้ำของ อ่าเต็นท์โดมนั่นเลยคิวซัง
ครับเพราะ
เหมือนห้องเหมือนห้องน้ำจะทำใหม่แล้วป่ะ
ใช่
ใช่ไหม
ครับ
เพราะว่าช่วงก่อน ตัว รอบๆอ่า ห้องน้ำอ่ะจะเป็นไม้แต่ตอนนี้กลายเป็นแบบเมทัลชีทรอบหลังแล้วนะนี่ ทำเสริมเข้าไปใหม่ละสวยขึ้นสวยขึ้นน้องอิซังเนาะ
ครับปิดคลิปกันฮะ
อ่ะโอเควันนี้ก็เก็บบรรยากาศนะใครอยากจะนอนแคมปิ้ง
เดี๋ยวคลิปยาว
บนรถเต็นท์หลังคาก็มุมนี้ได้เลยน้องอิซังเนาะ
ครับแนะนำแนะนำตรงนี้เลยครับ
สองคันที่จอดอยู่ตรงนี้น้องอิซังเนาะ
ครับ
นี่บรรยากาศดีๆแบบนี้หาได้ที่นี่ดอยอ่างขางรับรองว่ามาแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนวันนี้ก็ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนกับการอัปเดต ลานกางเต็นท์ดอยอ่างขางจุดชมวิวม่อนสนประมาณนี้อุณหภูมิอยู่ที่ยี่สิบองศาอย่างเย็นเลยเนาะ
เย็นครับ
หนาวเลยละนะ
ถ้า
ไว้
เราต้องเตรียม
ใครมา หลังจากนี้ไปก็จะหนาวไปเรื่อยๆนะ
เราต้องเตรียมเสื้อกันหนาวด้วย
ใช่เตรียมมาให้พร้อมเลยเนาะยูซังเนาะ
ครับ
เนาะวันนี้ประมาณนี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปหน้าเราจะไปทำอะไรยังไงที่ไหนก็รอติดตามรับชมได้เร็วๆนี้เนาะยูซังเนาะ
ครับ
สำหรับวันนี้ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนอย่าลืมอะไรนะครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องด้วยนะครับ
เพื่อเป็นกำลังใจให้คิวซังและพ่อคิวซังในการออกมาเก็บบรรยากาศแบบนี้ท่านผู้ชมได้ชมกันเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้
ครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
ไม่สูงครับ
ไม่สูงค่ะ